สวัสดีจ้าเวกาบอลนะครับ อาจารย์ทาเกโกะอินโนอุเอะถ้าออกเสียงผิดขออภัยอย่างสูงเลยนะครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่านชื่อแกว่าทาเกโกะอินอูสด้วยซ้ำฮะ โอ้โห ทุเรศมากเลยตอนนั้นอะแต่ที่ผมอยากจะมาพูดไม่ใช่เวกาบอลนะครับ แต่เป็นเรื่องนี้ครับโอ้โห รอเรือชัดเชียวสแลมดังครับสแลมดังนะฮะปีพ.ศ. 2538 นะครับสแลมดังได้ออกเป็นหนังสือมังงะนะครับ ตอนนั้นบูมมากจำได้นะครับ ปี 38 นะฮะเล่มละ 25 บาท เล่มแรกที่ผมซื้อเลยนะครับ แล้วก็ใช้เงินตัวเองในการสะสมซื้อตอนนั้นนะครับ แล้วก็จำได้ว่าซื้อครบ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าจะเปิดร้านหนังสือการ์ตูนนะครับ แต่ด้วยความที่แบบกาลเวลานะครับ เราก็ไปใช้ชีวิตวัยรุ่นทั่วไปนะครับ แล้วก็กลับมารู้อีกทีว่าหนังสือเล่มนี้เพื่อนยืมไปครับ แล้วตอนนั้นคือมันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าขายหนังสือมือสองแล้วได้ราคาครับ พวกเอาไป sell อีทครับ ขายแดกครับซวยเลยฮะ โอ้โห โกรธมากๆครับ โกรธจริงๆฮะเขาเรียกอะไรนะ ไม่คิดจะสะสมต่อนะครับ ทั้งๆที่เราก็มีครบอยู่แล้ว และตอนนี้ครับต้องการอยากจะกลับไปย้อนวันวานด้วยการตามหาเศษนะครับผมนี่แหละพิมพ์นี่แหละครับ ถามว่าทำไมเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ซื้อแบบครบเซตวะก็มันไม่ใช่ challenge ไงนึกออกป่ะอยากจะทำ challenge อะไรอย่างเงี้ยคืออยากรู้ว่าณตอนเนี้ยเวลาเนี้ยหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับ ผมจะอัพไปเรื่อยๆนะว่าผมได้เล่มที่เท่าไหร่มาแล้ว ลองมาติดตามไปด้วยกันเลยนะครับว่าผมจะทำได้ไหมนะ ร่วมคอมเมนต์ได้ทั้งรุ่นลูกรุ่นน้องหรือรุ่นเพื่อนรุ่นพี่ใครก็แล้วแต่ที่รู้จักสแลมดังแล้วก็รู้จักมังงะเล่มนี้นะให้กำลังใจกัน และดูซิว่าผมใช้เวลาในการสะสมจนครบนานเท่าไหร่ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะกับ Record Feel นะครับ จะค่อยๆทยอยซื้อ ค่อยๆทยอยหานะครับ ถ้าเห็นผมในกลุ่มการ์ตูนตามหาเศษไม่ต้องตกใจนะฮะ ดูซิว่าผมจะทำสำเร็จไหมกับ challenge ตามหาสแลมดังมังงะจนครบนะจ๊ะ
เฮ้ยกูก็ว่าตอนนี้เรามีเรื่อง15 16หรือเปล่า
ใครจะไปรู้อ่ะ
มึงไม่อ่านหนังสือมึงหลอกหรือมึงโง่เนี่ย
เอ้ามึงเนี่ย
อ่ะฮะ สะใจ